ไอ้ทำไมมันถูกเรื่อยๆวะทุกคน
เหมือนซื้อร้านแรกร้านแพง
ซื้อร้านแรก 100ร้านที่2ขวด80ร้านที่3 3ขวด200
ต่อไปซื้อของต้องเดินเช็คก่อนละ
ไม่ได้แล้วทุกคน
โดนหลอกละ
โดนเด็กดอยหลอกแล้ว สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Paikanurse ครับอยู่กับผมข้าเจ้านะครับตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับเราเดินทางกันมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ9ชั่วโมงนะครับทุกคน700กว่าโลนะครับเรากำลังจะไปที่หมู่บ้าน รักไทยนะครับเป็นการเซอร์ไพรส์ของน้องนะครับก็คือ วันเกิดผมนะครับวันที่ถ่ายทำนี้วันนี้เลยนะครับก็คือวันเกิดผมนะครับวันที่10พฤศจิกายนนะครับน้องก็เลยจะพาไปเที่ยวนะครับที่หมู่บ้านรักไทย ไกลมากครับทุกคน 1,057 กิโลนะครับจากบุรีรัมย์มานะครับไปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็เลยต้องแวะพักที่จังหวัดเชียงใหม่ก่อนนะครับเพราะว่ายิงยาวไม่น่าไหวครับทุกคน1,000 กว่าโลนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเช้าวันที่10นะครับเรารีบเดินทางกันมาตั้งแต่เช้านะครับตอนนี้เราอยู่ที่แม่ริมครับก็คือแวะปตท.กันสักแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเติมพลังก่อนที่จะขึ้นไปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ จะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยครับไปกัน นะฮะ <coughs> อิ่มแล้วครับผมนะที่ข้าวซอย แม่นายครับก่อนเลี้ยวขึ้นไปอำเภอปายนะครับอร่อยมากไงแวะมาทานกันนะฮะ สวยมากอุ้ยเราต้องลงไปตรงนั้นเหรอ 7K นู่นไงแล้วตรงนู้นคือพม่านู่นน่ะ
อันไหนรักไทยเหรอ
ที่เราไปน่ะตรงนั้นรักไทยอยู่นู่น ว้าว โอเคฮะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ดอยกิ่วลมนะครับ ก็ระหว่างทางจากปายไป บ้านรักไทยครับทุกคน ก็ ไม่ไกลครับอีก90โลแต่ ประมาณ2ชั่วโมง <laughs> ว่าวิ่งได้ประมาณแค่ไม่เกิน40กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ คือวิ่งได้แค่นั้น คือ ใช้ความเร็วไม่ได้ครับ โค้งแบบพับไปพับมาตลอดนะฮะ ก็กลัวน้องเมารถเลยครับ ว่าน้องเป็นคนเมารถง่ายนะทุกคน อันนั้นผมก็เลยไม่ขับเร็วอ่ะไม่ให้รถมันเหวี่ยงมากนะฮะก็เลยขับช้าๆ30-40มาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ รถเยอะมอเตอร์ไซค์เยอะนะครับ Bigbike เยอะมาก นี่เจ้าเห็นไก่เหนือไหมนี่ไก่เหนือเห็นไหม
ไก่เจ้าไก่เจ้า
ใช่ไก่เหนือแปลกกว่าที่อื่นนะเวลามันร้องมีร้องกุ๊กเจ้ากุ๊กเจ้า ไก่เจ้าอะไร <laughs> กุ๊กเจ้ากุ๊กเจ้า ถ้าช้างมันไม่ร้องช้างช้างเหรอ นี่แถวนี้ก็มีของขายเยอะเลยนะครับ
เลือกได้เลยจ้ะ
ที่นี่ส้มขายเยอะมากนะทุกคนมันใกล้สวนนะสวน คือที่ขับผ่านทางมาเรื่อยๆนี่คือสวนส้มเยอะมากนะทุกคน อันนี้โลเท่าไหร่อ่ะ
60อันนี้จะเป็นรูปภาพเกาหลีค่ะเราเลยซื้อมาแต่ว่ามันไม่ใช่ของที่นี่ที่นี่นี่เป็นส้มส้มนี่เป็นของในพื้นที่
เอาเหรอ ได้ อันนี้ของในพื้นที่เหรอฮะ
ค่ะใช่อันนี้ของเจ้าของสวนเขาปลูกเองเลย
ใช่ ของพี่ชายค่ะของพี่ชายกับพี่สะใภ้
อ๋อนี่เหรอครับ ปลูกแถวนี้เหรอฮะ
เชียงใหม่ค่ะ
สวนเรามีที่นู่นค่ะ
อ๋อตรงโน้นทางโน้นที่ผมผ่านมาใช่ไหม
ใช่
ก่อนปลาย
ใช่
นี่คือเขียวหวานเอาใส่น้ำผึ้ง
ใช่ค่ะส้มใส่น้ำผึ้งจ้ะ
นี่ก็เลือกนะครับ สักโลก็พอเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับมา
ในตะกร้าก็เลือกได้นะคะในตะกร้าก็มี
โอ้ยของกินเพียบทุกคนเป็นไง
เดี๋ยวเลือกคนเดียวมาให้ตรงนี้
ขนมจีบก็มี ซาลาเปาก็มี อยู่หน้าป้ายเลยนะทุกคนนี่ป้ายอยู่นี่ นี่อยู่นี่นะครับน่ากินมาก
100 พอดีนะคะ
โอเคเนี่ยฮะได้มาแล้วนี่นะฮะ นี่ข้างทางจะขึ้นปลายมากิโล35ไม่กินนะมากินกิโล60เพื่อ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับช่วยชาวบ้านนะทุกคน ไม่ติดไม่ติดกว่าเขาจะมานะ ค่าน้ำมันเลยเต็ม โอเคเจอกันที่รักไทยครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่โค้งที่ 1,548 โค้งแล้วนะครับ นี่ทุกคน นะฮะ แต่มีคนยังไม่อ้วกนะ มีคนยังไม่อ้วก ไหวไหมฮะ นี่อยู่นี่นะครับ คนยังไม่อ้วก
ไว้
นะครับ แปลว่าสบายครับ เพราะว่าผมไม่ขับเร็วด้วยนะทุกคน ขับแบบ ค่อยๆไป ถ้าเกิดขับเบี่ยงๆอ่ะอาจจะเมารถได้นะครับ แต่นี่คือ ขับชิวๆมาเรื่อยๆนะฮะทุกคนวิวแบบ โคตรดีทุกคน ดูฮะ โอ้โหนะฮะ ฝั่งนู้นก็เป็นพม่าแล้วนะครับ สวยมากๆนะครับ คุ้มค่ามากๆเลยครับ ใกล้ถึงรักไทยแล้วครับ อีกแค่ประมาณ 50 โลเองครับ แต่ 50 โลภูเขานะ 50 โลแมว <laughs> ครับ ก็จะเหนื่อยๆหน่อย แต่ก็สนุกมากครับ วิวดีมาก อากาศดีมากทุกคน อุณหภูมิตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 20 กว่าองศาครับ แจ๋ว กูจับ ก็ตาม <coughs> ฝั่งตรงข้ามนะครับทุกคน นี่ป้ายอยู่นี้ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นตลาดนะครับ นี่ฝั่งตรงข้ามเป็นตลาด ขายของเยอะมากนะครับ เป็นของชาวเขาเลย เยอะมาก ครับ เดี๋ยว ก็คล้ายๆกันอยู่นะ แล้วก็ที่เอกลักษณ์คืออะไรนะ ถั่วลายเสือเหรอ ใช่ไหมน้อง มีข้าวด้วย น้ำผึ้งป่า นี่ไง บัวหิมะ น่ากินนะ อะโวคาโดก็มี เทียมท้อ พวกของเยอะมาก
เช้าใส่บาตรที่วัดผมต้องเป้ไปหมดแล้ว
อันนี้ถั่ว
อันนี้เหรอคะ40 บาทเองค่ะ อันนี้เป็นข้าวหมัก
แล้วถามเท่าไหร่เท่าไหร่
ขวดเท่าไหร่คะ
ให้ขวดละ100 เดียวค่ะ
ขวดละ100
เอากี่ขวดดีคะเลือกเอาเลยค่ะ
เอา2 ขวด
เอาแบบไม่ผสมน้ำตาลมีไหมเขาถาม
ไม่มี
<laughs> อ้าวไม่มี
เอาเหรอ อันนี้น้ำผึ้งแท้เลยใช่ไหม
น้ำผึ้งแท้ค่ะพี่ถ้าเป็นของปลอมนี่ขายไม่ได้ค่ะป่าไม้มาตรวจทั่วที่เลย
โอ้นี่มีครับ
เอากี่ขวดคะ
2ครับ
สแกนให้ได้ไหม
สแกนได้
โอ้มีสแกนด้วยโอ้ยัง
นี่ไม่ธรรมดา
เอาข้าวไรซ์เบอร์รี่กี่ถุงคะ
ไม่ธรรมดา อันนี้คือถั่วเอกลักษณ์ที่นี่เหรอ
อันนี้ถั่วเอกลักษณ์ของแม่ฮ่องสอนค่ะ
หัวลายเสือ
อ๋อเหรอฮะ
เอากี่ถุงดีคะคุณนายขาไรซ์เบอร์รี่
พอเดี๋ยวขากลับจะไปซื้อเหมือนกันอย่าไปซื้อปลาแหล่งซื้อที่แม่ฮ่องสอนตรงข้ามกับไอ้ทางเข้าไอ้นั่นน่ะไอ้ที่คลินิกคอยาวทางไปคลินิกคอยาว
อ๋อเหรอครับ อ๋อ อัน ทางไหนทางนี้เหรอครับ
เส้นตรงไอ้ตรงต้องถ้าลงไป ต้องเลยแม่ฮ่องสอนไปอีกนิดนึงประมาณ10 โล
อ๋อ
เขาจะคั่วข้างทาง
ผมต้องกลับเชียงใหม่อ่ะเดี๋ยว
อ๋อกับเชียงใหม่งั้นต้องซื้อที่นี่ไปเลยแหละถั่วลายเสือ
อ๋อโอเคครับ
เพราะเป็นเอกลักษณ์ของ
เดี๋ยวไปนอนรักไทยก่อนครับ
อ้าวเหมือนกันแหละเดี๋ยวคืนนี้ก็นอนรักไทยนี่จะไปนอนมู่หลานจองไว้ละเดี๋ยวคืนนี้ไปนอนมู่หลานแต่
โอเค อ๋อผมชาดาใช่ไหม
เดี๋ยวไป
ภาษา
ชาสาครับ
บางทีเรามีหมาด้วย
อ๋อ
งั้นเช็คก่อน
ว่าที่ไหนรับ
อันนี้ปอมปอม
ปอม
ปลอมอันนี้ปลอม
ปอม
ปลอมหมาปลอมเนี่ย
ไม่เห่าแปลว่าปลอม
หมาปลอม
ขอบคุณครับเจอกันที่นู่นครับ
ครับ
ก็มิตรภาพดีๆระหว่างทางนะทุกคนโอ้นี่เขามีสองสีน้อง
ซื้อของเหมือนเรากลับแล้วเนาะ
เจ้านี่ไม่ค่อยกินมันนะทุกคน
ซื้อของเหมือนเรากลับแล้วเนาะ
เออซื้อไปก่อนเนี่ยเพราะว่าเผื่อบางทีขากลับขี้เกียจขับไปเลย
ทำไมนี่บอกโค้ง906
นับจากฝั่งนี้ไง
หรอ อ๋อถนนทางหลวง
อันนี้คือโค้งที่ เอางงเหมือนกัน
ไม่นี่มันเป็นกิโลเมตรที่154บวก9หรอกเนี่ย
เอาคืออะไร ก็พันก็ทางหลวง1095ใช่มันเถอะ นี่เต็มเลยของ เสื้อนะทุกคน
อุ้ยร้านนี้80 บาท
อ้าวทำไมไม่บอกก่อนแล้ว
บาทเดิมไงคะพี่จ๋ายังไม่ได้สักบาทให้80
อ๋อ
บาทค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ให้3 ขวด200ก่อน
3 ขวด200 7 3 21โห โอ้โห ไอ้ทำไมมันถูกเรื่อยๆวะ ทุกคน
เหมือนซื้อร้านแรกร้านแพง
ซื้อร้านแรก 100ร้านที่2ขวด80ร้านที่3 3 ขวด200
ต่อไปซื้อของต้องเดินเช็คก่อนละ
ไม่ได้แล้วทุกคน
โดนหลอกละ
โดนเด็กดอยหลอกแล้ว น้ำผึ้งอะไรมันจะถูกขนาดไหนวะ ช่วงนี้อ๋อ
สามีหามาจากป่าพึ่งหลวงเหมือนกันด้วยนะ
สามีทุกคนเขาขาย
เขียนเหมือนกันเลย
อันนี้ดูนะเขาขายนะเขาเขียนไว้เลยนะว่าสามีหามาจากป่าพึ่งหลวงนะทุกคน100 บาทขวดละ ช่วงนี้น้ำตาลถูกทุกคน เอา
ก็
ไปด้านหลัง
จะได้
เออไม่เป็นไรหรอก
ทั้งหมด200
ถือว่าให้เขาไป เป็นค่าประสบการณ์ในการซื้อของชาวดอย
สองรอบแล้วนะสองรอบแล้วนะ ตั้งแต่ส้มแล้วนะ
ทุกคน ไงมาก็ลองถามราคากันดีๆนะ โอเคเดี๋ยวไปต่อนะฮะเจอกันรักไทย โอเคครับผมตอนนี้เราถึงที่หมู่บ้านรักไทยแล้วนะครับ สวยมากๆเลยครับทุกคนนะฮะก็จากบุรีรัมย์มาจนถึงนี่นะครับ ใช้ระยะทางไปทั้งหมดเท่านี้ครับทุกคน นี่เลยมองเห็นไหมฮะ มองเห็นไหมตรงนี้ 1,091.1 กิโลเมตรครับผม นะฮะก็ นะครับทางไม่ไกลนะทุกคน แต่มันใช้เวลาพอสมควรนะจากเชียงใหม่ขึ้นมานี่ประมาณ5 ชั่วโมงครับทุกคนโดยประมาณนะครับเพราะว่าทางค่อนข้างโค้งเยอะมันก็เลยซอกแซกเยอะนะครับผมเดี๋ยวผมไปเช็คอินก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันครับ ว่าตอนนี้กำลังติดต่อห้องพักอยู่นะครับผม ที่ชาสานะฮะ นี่ครับทุกคนห้องพัก
ถ่ายไว้ก็ได้
แล้วก็เดี๋ยวจองเรือตอนเช้าด้วยนะครับ เนี่ยก็เป็นตารางเรืออยู่นี่นะครับทุกคนตารางเรือ นี่ครับ โอเคฮะเดี๋ยวผมจองอาหารกันนะ โอเคฮะตอนนี้เช็คอิน เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้ห้อง A3 นะฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนห้องกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับตอนนี้มีคนตื่นเต้นอยู่นะ นี่ ซึ่งจริงคือวันเกิดผมนะ <laughs> แต่คนตื่นเต้นคือคนที่จองมานะครับสวยมากครับทุกคนแล้วก็
ก็นี่ไงเซอร์ไพรส์ให้พามารักไทย
กับ อากาศดีมากเย็นสบายชิลเลยอ่ะชิลเลยครับทุกคนแล้วก็ ห้องพักน่าจะดีแหละแล้วบริเวณนี้นะทุกคนก็เป็นแอ่งน้ำเอาเดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปกิน หมูกระทะร้านไหนนี่เนี่ยใช่ไหม
เขาบอกว่าร้านแรกป้าหวา
นี่ไงนี่ไง
นี่แหละป้าหวาเนี่ยป้ายเหลือง
นี่ไง นี่ครับร้านนี้เหลืองๆนี่ครับ
ใช่เนาะเออร้าน
นะฮะแล้วก็ เดี๋ยว สักพักเอาของไปไว้เสร็จแล้วเดี๋ยวมากินหมั่นโถกันตรงนี้นะครับขาหมูหมั่นโถตอนเย็นกินนี่ตอนเช้าก็ล่องเรือนะครับยังไงก็ ติดตามกันต่อนะครับเดี๋ยวเข้าห้องพักกันก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ นะก็มีขาหมูนะครับ มีหม้อไฟร้อนๆนะครับมีกะหล่ำปีนะครับแล้วก็อะไรนะมันโถนะครับ โอเคฮะแล้วก็อันนี้คือเหมือนแถมเหรอ
ใช่
เป็นชา